สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ โดยกระผมสรนันท์ รอเอกวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการ ทางช่องทาง YouTube Facebook และก็ช่องทางอื่นๆที่ท่านแชร์กันไป ก่อนจะเข้ารับฟังรายการกระผมขอขอบพระคุณ พระอธิการแดงจันทวังโส เจ้าอาวาสวัดท่าแขก อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ขอบคุณท่านสำเริงสุขสวัสดิ์ และขอบคุณ ท่านพระอาจารย์วีรศักดิ์โพธิสัตว์ หรือ ที่ท่านใช้นามปากกาว่ากล้วยเมืองเลย ผู้เขียนเรื่อง พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค เล่มที่ผมได้นำมาเสนอต่อท่านในครั้งนี้ ทั้งนี้ เรื่องลิขสิทธิ์สำเร็จลงด้วยผู้ประสานงาน คือท่านพันตำรวจโท พีรศักดิ์ ชัยชนะโชติสิน ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งท่านผู้นี้ก็เป็นหลานชายของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัติเมธานี พิตุกาญจนาเมธานีท่านศิลปินแห่งชาติ ซึ่งท่านผู้กำกับก็ได้กรุณาประสานงานกับทางวัดท่าแขกคณะกรรมการวัด จนเราได้รับฟังเรื่องราวของหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านสาธุชนท่านใดใคร่ในธรรมจะเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ชอบที่วัดท่าแขก ทางท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกเวลา จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังเรื่อง พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ได้ณบัดนี้ ถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ทำรายการนี้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ท่านก็ได้ฟังรายละเอียดของ รายการนี้ผ่านไปแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับภาพที่ผมนำมาประกอบ แม้ว่าจะบางทีไม่ได้เขียนในใน ข้างหน้ารายการนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนะครับจาก Google จาก Facebook จาก เพจอื่นๆที่นำมาประกอบกันที่ รายการของผมเพื่อให้แลดูสนุกสนานแต่ภาพในหนังสือที่ท่านอาจารย์นี่ท่านเขียนไว้นี่ก็มีนะครับผมก็เอามาประกอบอยู่แล้วนะครับฟังต่อเลยครับหลวงปู่ชอบเล่าว่า รุ่งเช้าก่อนหลวงปู่ชอบท่านจะออกบิณฑบาต ที่หมู่บ้านม่วงชุม ท่านเดินไปสำรวจดูร่องรอยของหมูป่า นะซึ่งเป็นผีแปลงมาเล่นงานท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าโอ้โหร่องรอยของมันนี่ ที่เห็นเมื่อคืนนี่โอ้โห มันขุดมันงัด มัน เอาไอ้เขี้ยวของมันเนี่ยหมูป่านี่เขี้ยวมันมันโอ้โห มันเหมือน ดุร้ายเหมือนงวงช้างเลยใช่ไหม ข้าวของตัวนั้นแหลกต้นไม้เปลือกต้นไม้เนี่ยโอ้โหต้นมะกอกหลวงปู่บอกว่ามันขบมันเคี้ยวจนแหลกเลยอ่ะ แม้กระทั่งรอยขุด ไอ้ที่มันขุดดินที่หลวงปู่เดินจงกรมเนี่ยมันล่อซับพลุนไปหมดเลยเรียกว่าหลวงปู่เดินไม่ได้เลยนะฮะเมื่อเห็นร่องรอยเหล่านี้แล้ว หลวงปู่จึงคิดว่าไอ้ผีเจ้าถิ่นบนดอยนี้นี่มันแน่มาก มันสามารถทำร่องรอยความเฮี้ยนทิ้งไว้ให้ได้เห็นอย่างชัดเจนก็ถือว่ามันก็แน่พอสมควรล่ะที่มันกล้ารบ แต่มันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะหลวงปู่ได้มันก็คงจะไล่ พระที่เดินธุดงค์มาแถวนี้เยอะแล้วล่ะนะ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไปว่าผีมันไปฟ้องชาวบ้านว่ายังไง เออโอ้ชาวบ้านเขาเชื่อนะ ชาวบ้านเขายังนับถือผีอยู่ ในยุคนั้นนี่เขายังนับถือผีอยู่นะ หลวงปู่บอกว่าท่านลงจากดอยมนเข้ามาบิณฑบาตที่หมู่บ้านม่วงชุม ชาวบ้านที่มาคอยใส่บาตรนะ เขาก็ถามว่าตุเจ้า นะคือคนทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียก หลวงพ่อเนี่ย เรียกพระเนี่ยว่าตุนะฮะเขาถามว่าตุเจ้าเมื่อคืนนี้เนี่ย บนดอยมนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นไหม หลวงปู่ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ มีหมูป่าสองตัวแม่ตัวมันใหญ่ยังกับควายเลยเองเอ้ย มันขึ้นมารบกวนอาตมา อาตมาก็เลยเอาหินขว้างใส่หัวมันมันวิ่งหนีไปที่อื่นเลย นะ แล้วก็ ไม่รู้มันวิ่งหายไปไหนมันก้อนหินมันก็ก้อนนิดเดียว หลวงปู่ก็เล่าให้ฟังแค่นั้นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เล่าอะไรมากมายนะ หลวงปู่ไม่ได้ไม่ได้เล่าแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเพียงแต่บอกว่าอ๋อมันไปรบกวนก็เลยเอาก้อนหินขว้าง ประมาณนั้นนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เนี่ยผีปู่ตามันลงมาจาก บนเขานั่นน่ะ แล้วมันมาเล่นงานชาวบ้านจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งหมู่บ้านเลย มันมาฟ้องว่าตุ๊เจ้าเนี่ย เอาหินไปปาหัวกระบาลมัน ไม่ใช่ หลวงปู่ก็บอกว่าอ้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าผีมันบอกชาวบ้านได้ไงโอ้มันมาเข้าทรงแล้วมันมาบอกว่า หลวงปู่เนี่ยไปเล่นงานมัน เนี่ยวันนี้ต้องเอาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ไปไหว้มันนะไม่งั้นมันโกรธมันจะเอาชาวบ้านตายเลยนะ หลวงปู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะในเมื่อชาวบ้านเขานับถือของเขาแล้ว หลวงปู่ก็บอกเอาตามใจอยากจะขึ้นไปไหว้ก็เอาเอาเหอะแล้วแต่ละกัน นะ เรื่องนี้ผมอ่าน จาก หนังสือเนี่ยนะจากหลวงปู่หลายองค์จะเจอแบบนี้ เจอแบบนี้เลย นะหลวงพ่อปานก็เจอแบบนี้ นะหลวงพ่อจงก็เจอแบบนี้ เรียกว่า พระยุคนั้นเนี่ยเดินเข้าไปในธุดงค์เข้าไปในป่าเนี่ยจะเจอผีเจ้าที่เล่นงานแบบนี้ นะนี่หลวงปู่ชอบก็เจอ แล้วก็แล้วก็ต้องยอมเพราะชาวบ้านเขานับถือกันอยู่อยู่ๆจะให้เขามานับถือพระเลยมานับถือพระสงฆ์มานับถือหลวงพ่อเลยเนี่ยยังยังนะฮะยังนะฮะ หลวงปู่ก็ เรียกว่ายอมนะ ท่านอาจารย์ผู้เขียนท่านเขียนไว้ว่า ผีดอย มันโขดตีหมู่เฮาไปตัดเก้าไม้แปง นะฮะ อันนี้มันเป็นภาษาเหนือนะฮะภาษาเหนือปนภาษาอีสานซึ่งผมอ่านไปแล้วผมก็ไม่เข้าใจ นะผมก็ อ่านแล้วก็ไปถามคนที่อยู่ทางเหนือก็มาสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน นะฮะก็สรุปตรงที่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าวันนี้เขาขออนุญาตท่านขึ้นไปเลี้ยงผีบนดอยมน หมายถึงก็ขออนุญาตหลวงปู่ชอบเนี่ยจะเอาของขึ้นไปไปเซ่นไปไหว้มันบนดอยมน หลวงปู่ชอบท่านฟังแล้วนะท่านก็นึกสังเวชในใจ อันนี้นึกในใจเฉยๆท่านไม่ได้เป็นอะไรใครนะ นะท่านก็บอกว่าอืมเอาเถอะทำสบายถ้าสิ่งที่ทำนั้นนะทำให้เขาสบายใจขึ้นมาบ้างนะ ท่านก็ปล่อยให้เขาให้เขาทำไปนะฮะ ยุคนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เมื่อเขานับถือผีเขาก็นับถือจริงๆผมโตมาเป็นเด็กรุ่นๆนะผมก็ยังเจอคนอย่างเงี้ยป้าผมเองนี่แหละ
พี่สาวแม่ผมเองนี่แหละเป็นร่างทรง โอ้ยผมเองก็ไม่ค่อยจะเชื่อเตี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อแต่เวลามีเข้าทรงก็ทีไรเตี่ยผมก็ไปทุกทีเพราะว่าเขามีเหล้าเลี้ยง เตี่ยก็ไปสนุกกับเขาด้วยนะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นทุกทีนะฮะแต่ว่าไปกินเหล้าอย่างเดียวนะถามว่าเตี่ยเชื่อไหมเตี่ยไม่เคยเชื่อ เตี่ยไม่เคยเชื่อเลยว่ามาผีมาเข้าทรงคนได้เตี่ยไม่เชื่อจริงๆนะฮะผมเนี่ยตอนเด็กๆก็รู้สึกเฉยๆแต่พอโตมาแล้วถึงวันนี้นะพอนึกถึงเตี่ยอยู่ในวงตีโทนเรียกผีมาเข้าทรงเนี่ยนะนึกก็ยังนึกขำนะอู้เตี่ยนี่ <laughs> นะเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามกินเหล้ากับเขาไปเฉยเลยนะฮะ ผีจับไม่ได้ว่าเตี่ยเตี่ยไม่เชื่อ นะฮะ ท่านอาจารย์ท่านที่เขียนไว้ท่านก็เขียนต่อไปว่าที่พึ่งอันประเสริฐของจิตใจนั้นคือพระไตรสรณคม คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะสรณะทั้งสามนี้นะเป็นที่พึ่งพิงของ จริง นะให้แก่ใจเรานะเป็นที่พึ่งพิงอาศัยในยามจิตใจเป็นทุกข์เป็นร้อนได้ใจที่มีสรณะถูกต้องให้ยึดถือความทุกข์ที่มีอยู่ในใจก็จะลดน้อยถอยลงไปได้ และทุกข์นั้นนั้นก็จะดับสิ้นไปได้ในที่สุด นะ คนเรากว่าจะหาที่พึ่งที่แท้จริงให้กับจิตใจของตนเองได้นั้นมันยากเอาการอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เกินวิสัยวาสนา หากบุคคลนั้นมีความตั้งใจจริงผมสรุปนิดหนึ่งนะว่านี่เป็นคำสอนของหลวงปู่ชอบฐานสโมว่า ให้นึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ถ้าเราตั้งมั่นทำความดีอยู่เนี่ยเพราะคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะฮะ ท่านท่านก็สอนตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้สอนมานะครับ ศีลสมาธิปัญญา มีศีลมีสมาธินะปัญญาก็เกิดนะครับ ชาวบ้านเมื่อเขามาทำพิธีไหว้สาขอสมาอาภัยผีเจ้าที่แล้ว ปรากฏว่าไม่มีอะไรมารบกวนชาวบ้านม่วงชุมอีกเลย มันก็แปลกนะ ถ้าจะบอกว่าไม่เชื่อซะเลยเนี่ยชาวบ้านเขาก็คงไม่ยอมเพราะชาวบ้านเขาไปไหว้แล้วเนี่ยเออเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กันร่มเย็นเป็นสุข แต่พอไหว้หลวงปู่แล้วไม่รู้เขาจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหรือเปล่าไงใช่ไหมพอหลวงปู่มาแล้วเดี๋ยวหลวงปู่ก็ไปแต่เขาต้องอยู่กับผีอีกนานนะฮะ หลวงปู่ชอบ ก็ไม่ปรากฏว่า นะมีอะไรมารบกวนท่านเหมือนกัน เออหลวงปู่บอกว่าเออตั้งแต่วันวันนั้นท่านก็ นั่งสวดมนต์อยู่บนเขานั่นท่านก็บอกว่ามีอะไรมารบกวน นะมันมีคืนคืนแรกคืนเดียวเท่านั้นเองที่เจอเหตุการณ์ผีเจ้าที่เนี่ยมารบกวนนะจากคืนนั้นเป็นต้นมาก็ไม่ปรากฏว่าผีเจ้าทงเจ้าที่จะแปลงตัวเป็นกงเป็นควายเป็นไอ้โน่นนี่นั่นนะ ไม่เห็นมีมาอีกเลยไม่มีอะไรอีกเลย เออ หรือว่าเขาได้เครื่องเซ่นเครื่องไหว้ไปแล้วเขาจะนิ่งสบายใจได้กินไปแล้ว หรือว่าเขาคิดว่า เอาหลวงพ่อไม่ลงเว้ย ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนก้อนหินอีกอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเรื่องสมัยโบราณที่หลวงปู่ชอบท่านเล่าให้ฟัง องค์หลวงปู่ชอบบอกว่าท่านเนี่ยพักภาวนาอยู่ที่ดอยมนบ้านม่วงชุมตำบลดอยปิ่นอำเภอฝาง นะ อำเภอฝางนี่ขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านพักอยู่ที่นี่ถึงสิบสี่วันก็คือประมาณว่าครึ่งเดือนนั่นแหละครับ อำเภอฝางปัจจุบันนี้เจริญแล้วสถานที่เที่ยวมากมายทีเดียว ท่าน อาจารย์ไกรวิทย์จามรมานผู้บังคับบัญชาของผม ครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยท่านก็เพิ่งไปเป็นหัวหน้าศาล อยู่ที่อำเภอฝาง เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับท่านผู้นี้ก็เป็นผู้พิพากษาใจบุญนะครับนะหลวงปู่ท่านเล่าต่อไปว่าจากนั้นท่านก็ออกเที่ยววิเวกไปตามสถานที่ต่างๆส่วนมากท่านก็จะแวะพักภาวนาตามสถานที่ที่ท่านเคยอยู่มาก่อนเช่น อำเภอเชียงดาว มีถ้ำเชียงดาว ถ้ำปากเปียง ถ้ำผาป่อง บ้านกระเรียงแม่ระงง อำเภอพร้าว มีถ้ำดอกคำ บ้านป่า เมี่ยง แม่สาย บ้านหลงขอดเขตอำเภอแม่แตงมีบ้านปงและบ้านปางช้าง นะ หลวงปู่ท่านก็ คือหลวงปู่ชอบหรือพระเกจิในยุคนั้นเนี่ยครับ ท่านไม่ชอบอยู่ในเมืองนะ ท่านไม่ชอบอยู่ในเมือง ท่านจะเข้าป่าวิเวกสวดมนต์ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านเจอท่านพบมาเนี่ย ก็ถ้าท่านตามฟังไปตลอดเวลาท่านก็จะเห็นว่าท่านพบในสิ่งที่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีโอกาสได้พบแล้วครับ นะ อ่ะเล่าต่อกันอีกครับเวลายังอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ชอบกลับจากเมืองพม่า ท่านเลาะเที่ยววิเวกในเขตอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ท่านมาพักภาวนาที่ดอยมนบ้านม่วงชุม แล้วก็ออกจากที่นี่ท่านก็เดินทางมาพักภาวนาที่เขตอำเภอเชียงดาวอยู่หลายสถานที่ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่หลวงปู่ได้เข้าไปพักภาวนาก็คือบ้านแม่ระงอง บ้านแม่ระงองเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่ของชาวกะเหรี่ยงในเขตอำเภอเชียงดาว บ้านแม่ระงองสมัยที่หลวงปู่ท่านเข้าไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านแค่สี่ห้าหลังคาเรือนเท่านั้นแหละชาวบ้านก็เป็นกะเหรี่ยงนะฮะที่นี่ก็มีอาชีพทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ลูกเดือยเป็นหลัก นะอ้าววันนี้นี่ผมก็ กินเวลาท่านมาตั้งสิบสี่สิบห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวเราต่อกันใหม่ในช่วง อี พี ต่อไปเพราะว่าบางทียาวๆท่านก็ไม่อยากจะฟังเหมือนกันนะ ตอนต่อไปเนี่ยหลวงปู่จะเล่าถึงพระบังบท ท่านเคยรู้จักพระบังบทไหม นะพระผู้สำเร็จพระบังบทเป็นยังไงอ้าวติดตามกันได้ใน อี พี ต่อไปวันนี้ ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยกระผมสรนันท์รอเอกวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการก็ต้องจากลาท่านผู้ฟังที่เคารพไปก่อนและพบกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ